ก็คือแบนหมองกับปิดหลอดเลือดนั่นเองก็คือไม่เห็นแล้ว
ถูกต้องครับ อืมต้องบอกว่ามันบางคนอาจจะรู้สึกไม่ไม่เห็นผลแต่สำหรับสำหรับตัวพี่พี่มองว่ามันเห็นผลนะ การที่วิสัยทัศน์ในการเล่นมันแคบลงหรือว่า
อืม
สมมุติว่าเราเล่นเราเราไม่สามารถรู้เลือดตัวเองได้มันมันก็ค่อนข้างที่จะเล่นลำบากนะว่าวถูกไหมอืมใช่ครับ
มันเดายากนะ อ่า
ค่อนข้างจะยาก
แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าโดน combo กับอ่าเวนอมบลายอีกเลือดจะลดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสิบห้าวินาทีไม่รู้เลยจะทายตอนไหนด้วยซ้ำโอ้โหนี่อันตราย
ใช่ ใช่ครับบางทีเราเราแบบจะตีสวนสนับอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้นะว่าเลือดเราจะใกล้หมดหรือยังก็บอกเนาะเราจะ
เจเค
โอเค
อัดตึกตึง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 แต่ว่า
อ่ะทำไมไอ้เซิร์ก ไอ้เซิร์กใส่เสื้อขาวอะ
เราจะตีจะตีเอ้าเลือดหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
มาอัด
กรรมการไอ้เซิร์กใส่เสื้อขาวครับ
อัดอัดยังไงนะอัดยังไงนะ
ตึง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 อะไรอย่างเงี้ยครับน้องชาย
โอ้โห อัดเป็นจังหวะเลยฮะมาครับครับ
โอ้
เจ เค ครับผมเจอกับ King of Dark ครับวันนี้ King of Dark จะ
ไลออน เชียโบเฮียอะไรอ่ะเฮ้ย
ใช้ในรูปแบบสูตรสีขาวหรือว่าหัวขาวนั่นเอง
ไอ้เชียนี่กบฏจัดเลยไอ้สัตว์มึงมาใช้ทำเฮียอะไรเนี่ย
นะครับผมผู้ชม
อือฮึ
ฮะ
อ่า
ถูกต้องครับคุณผู้ชม
ไอ้มึงมึงมา
นี่ก็ line up คร่าวๆครับนี่ดิซูมกันมาเนี่ยก็เป็นชิโรยาชะครับผมผู้ชมครับโอ้นี่ก็ต้อง
มึงมาได้กับลูกกูตอนไหนเนี่ย
ครับ
บอกเลยว่าอยู่ เจ เค มาค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะหลายปีเลยนะครับผม
ถูกต้องครับต้องบอกว่าชื่อหลายๆคนนี่ก็ค่อนข้างจะคุ้นเคยนะครับว่าวเนาะอืม
อืมน่ามีใครบ้าง
เซิร์กอย่างที่เซิร์คชานนท์ครับผมอาเธอร์นะครับผมไลโอ้เมื่อกี้เหมือนเหมือนมันจะหายไปก่อนนะ
ไม่ทัน
line up เมื่อกี้แม่อ่านไม่ทันเลยตรงนี้ครับอืม
อ่าเปิดเปิดอีกทีไหมเปิดอีกทีไหม
อีกทีได้ไหมครับตรงนี้ฮะทีมงานฮะโอ้แต่คนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้นะสำหรับเวท เจ เค ครับคุณผู้ชมครับตรงนี้โอ้โห
โอ้โห ต้องจับต้องจับกล้องต้องจับ
ต้องจับต้องจับครับคุณผู้ชมครับตรงนี้ฮะโอ้โห line up อ่ะมีการดีห้องครับตรงนี้อ่ะน้องว่าวเดี๋ยวน้องว่าวพูดทางฝั่งเจ
มา ครับผม
เค แล้วกันเดี๋ยวพี่โกพูดทางฝั่งของ เค โอ ดี ให้แล้วกันครับน้องชายนี่ครับ
ได้ครับยินดีครับ
โอเคครับคนแรกครับเป็นทางบูลลี่ครับผมบิ๊กโจ๊กซอยแบดครับซอยจูครับคินคินเรนนะครับผมฟินครับฟินฟินอ่ะขออาจจะเป็นฟินครับฟินเจมบราวน์ครับผมดิวซาม่าครับโนบีครับไดนอสครับไลออนครับผม แป๊บใช่ไหมน่าแฟบปะอันนี้หรือแฟม
อืมแฟ้มแฟ้ม
แฟมนะครับผมโฮปครับริวครับผมไนท์ครับอเล็กครับผมซูลูครับซูลูซู
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วทุกคน คือสุดท้ายแล้วมันต้องลุยแล้วฮะสุดท้ายต้องลุยฮะมีแค่ว่าต้องสู้แล้วฮะ ต้องสู้ฮะผลจะเป็นไงช่างมันนะขอให้น้องๆสู้เต็มที่อย่าเกิดปัญหาอย่าเกิดปัญหาชุบติดทุกคนขอให้ชุบติดอย่ามีอะไรต้องรีต้องเฮียอะไรเลยทั้งสองฝั่งนะทั้ง เค โอ ดี ด้วยนะฮะและ เจ เค ด้วยนะฮะขออย่ามีปัญหาเกี่ยวกับทางเทคนิคเลยและขอให้ทุกคนเล่นด้วยเต็มความสามารถนะฮะ แล้วก็มีสปิริตทั้งคู่ครับสาธุไอ้เหี้ยผลจะเป็นไงวะไอ้เหี้ยเอ้ย
ข้าวข้าวแหละครับอืมใช่ครับตรงนี้
ครับผม อ่า แม็กซ์เลียวพาดครับอาเธอร์เลียวเนิร์ดเวทครับผมปื๊ดนะ
ครับ
เลียวเนลไง
มาโครนะมาโครนะครับผมเดวิลครับสุพัฒน์เลโอเนลไลออนนะครับผมอันนี้อะไรฮะคุณมด
อืม ครับ
อ่านมสดครับ
คุณ อ่านมสดครับ
ชิโรยาชะครับผมจากัวแล้วก็พักนั่นเองนะครับผมเป็นพักจินซองหรือเปล่านี่ไม่ใช่เนาะ
ถูกต้องครับไม่ให้เป็นพาร์คครับพาร์คธรรมดาพาร์คครับ
เป็น อ่าพอก
พ่อ พ่อพ่อ
ครับผม
ย่ามา พ่อโอเคครับ
อ้าว ว่าแบนแบบกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อสักครู่นี้ที่รีไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้เจอแล้วนะกลางเมืองอ่า
ครับผมอีกคู่ อ่า
โอเค
ก็อาจจะมีการรีห้องกันสักนิดสักหน่อยครับน้องชายตรงนี้ครับอืม
ครับ
มาครับ
ยังไงฮะแล้วจะสุ่มออกมาเป็น map ไหนครับ ถ้าเป็นกลางเมืองนี่ก็ถือว่าโลกมันกลมครับ แต่สุดท้ายแล้วครับ มันสุ่มมาเจอโกดังสนามบินครับผม
วี กูนับสามบินเสา
เสา
เสา
แดงไอ้
แดงครับ
แดง
เหี้ย
โอ้โหต้องบอกเป็นพื้นที่คลาสสิกนะครับผู้ชมมาในการเล่น
เสาแดงด้วย
training นะครับแล้วแบนออกไปแล้วนะครับผมเป็นทางอะไรฮะว่าว
แชทสัตว์ด่วน
ที่แบนออกไปครับ
ยังไง อันนี้เป็นลักษณะของการโหมดครับแน่นอนปืนนี่
อ้าว
อ่ะ
อย่าให้ได้ขาดนะครับผมต้องแบนครับมันมันยื้อเกมได้
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับการการโหมดในอันนี้บอกเลยว่าของของต้องแบนนะผู้ชมฮะอืม
ถูกต้องนะก็ยังมีมิราเคิลครับรีเจเนซิสครับผมแล้วก็อะดรีนาลีนครับที่แบนไป
ครับ ถูกต้องครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวมาดูครับว่าจะเลือกแบนเอาออกเป็นอะไรกันบ้างครับคุณผู้ชมฮะ
เหมือนเดิมเลย
ตรงนี้ครับแล้วเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเลยถูกต้องครับผม
เป็น ไบรกับไอเบรกนะครับผม
ถูกต้องครับบายกับไอเบรกครับตรงนี้ฮะแล้วมันรอรับชมครับฟังภาพจากที่ฝั่งของ เค โอ ดี ครับและตัดมาที่เวสครับคุณผู้ชมฮะ เจ เอเคครับหรือว่าจันทร์อังคารนั่นเองครับตรงนี้ครับโอ้โห
โอ้โห นี่เขาบอกกันนะพี่โกเจเคนี่
น้องน้องน้องบอกพอจะร้องเพลงจันทร์อังคารได้ไหมครับผมพอได้ไหมฮะ
พวกกู เจ เค ไฟ เอ็ม from the king กูไม่เชื่อมาสิ่งไม่ช่วยมาชิงมันออกไม่ทีกูปักธงลง
อย่า อย่า
familie city มันทำให้เธอในแค่ในคนในแค่ในแค่มันก็คิว พี่โกไม่ไม่เตรียมไม่อะไรเลยนะโอ้โห
มาแล้วลุย
ไม่มาทันเลย
ได้อยู่นะคล้ายนะคุณผู้ชมฮะ
ลุย
อ่ะ
คล้ายนะ
ลุย
ท้าย
ครับผม
ไม่ใช่เดี๋ยวกดติดลิขสิทธิ์
ไม่เออฟังฟังท่อนเดียวเขาปากธงลง familie city ท่อนอื่นกูฟังไม่รู้เรื่อง
เออมีบ้างมีบ้างครับมันนานแล้วครับหลายปีแล้วเพลงนี้
ครับผม อ่ะแต่มาครับคุณผู้ชมครับตรงนี้ครับเปิดไฟเปิด
อ่ะ
feed แล้ว feed แรกตัวเป็นฝั่งของใครครับระหว่าง เค โอ ดี และจันทร์อังคารเป็นใครครับ
มองไม่ออกเลยมองไม่ออกเลย
feed แรกยังไม่ขึ้นนะตรงนี้เหมือนจะมีการกด buff กด debuff มันเกิดขึ้นครับมีโซล็อกมีนารีนาลีนครับผมทางฝั่งนี้โอ้มีทางเอ่อภูแบนทางไม้ภูหรือภูเคิร์
มันแบนไม้ครับแบนไม้ครับ ได้ไปคนละหนึ่งได้ไปคนละหนึ่ง
ถูกต้องครูเคิร์ต
สครับผมแล้วก็มีทางเอ่อนาโนดาเมจครับตรงนี้ครับแต่เป็นการโดน
เคดีโดนไปสองครับเคดีโดนไปสอง
buff โดน debuff มาครับเหมือนจะเป็นทางฝั่งของเอ่อเค
เจเคเอ้ยต้องตื่น
โอ ดี ที่กดใส่ทางฝั่งของ JK คุณผู้ชมฮะ
สิบหกสิบแปด สิบแปดเฮ้ย
ตรงนี้ยังไงครับแต่
ครับผม
ดีดี
มีกดทางกดซูริเปอร์แก้มาคุณผู้ชม
ดีดี
และไงครับตีตายฆ่าได้ครับเวทที่เป็นมือไม้ครับโอ้โหโดนภูเคิร์สไปอย่างนี้ยังไงครับเอาหมัด
สิบหกสิบแปด ยังใช้ไม้ไม่ได้ครับตอนนี้ยังใช้ไม้ไม่ได้ครับ
อืม
สาวไปดิครับเอาสาวไปสาวไปครับเวทบอกตรงนี้สาวไปก่อนตรงนี้ยังไม่ได้เล่นอาสาวไปก่อนตรงนี้ครับแล้วนางปั๊มไปก่อนฟินฟินไม่คิดอะไรครับตรงนี้ชิวๆไม่
ต้องเอาหมัดต่อยก่อนนะต้องเอาหมัดต่อยก่อนนะ
ครับ
คิดอะไรครับตอนนี้สกอร์โดนนำอยู่แค่สกอร์เดียวครับเวทบอกขอไม้หน่อย
อืม เออ
ไม้ยังไม่ได้ครับไม้ยังไม่ได้เลยครับ
ลุงผมขอไม้หน่อยลุงจะได้ไม้ไง
นิดเดียว
ไม้ยังไม่มาเลยวะ
อืม
ไม่ถึงยี่สิบวิแล้วไม้กำลังจะกลับมาพี่โกเวท
ไก่จะกลับมาแล้วเวทบอกที่ต่อยตัดไปก่อนไม่เป็นไรผมทนได้ลุงผมทนได้อยู่เวทบอกต่อยไปก่อนตรงนี้แล้วมา
ยังไม่มีการตายกัน กันขนาดนั้นนะตอนนี้แบนไม้กันหมดเลยฮะ
แล้วไม้
แล้วไหมครับไม้
แบนไม้กันหมดเลยฮะ สิบเก้าสิบเจ็ดสิบเก้าสิบเจ็ด
มาแล้วไหมแล้วเวทถือหรือยังแล้วมาแล้วครับวุฒิคู่ใจ
สิบเก้าสิบเจ็ดสิบ
อ้าว
มาแล้ว
ของแกครับตรงนี้ แล้วเอาเรียกครับตรงนี้มาแล้วครับไม้แรกสีแรกของเวทจะมาไหม
มาแล้ว ไปเราคนยี่สิบ เราคนสิบเก้าสิบห้าสิบสอง
แล้วลงมารอเทรดกลมๆตรงนี้เวทแทรกมาอย่างไม่ตายครับโอ้โหแล้วกลายเป็นสุพัฒน์ครับคุณผู้ชมฮะ
สิบเอ็ดสิบสิบสิบสี่
อื้อหือ
โอ้โห ลั่นทุ่มมาแล้วครับสุพัฒน์ครับตรงนี้ฮะโอ้โหต้องบอกว่า
สิบสิบสี่ มา ลั่นไป เก้าแล้ว
ต้องหาลุงเหมือนกันตรงนี้ครับสุพัฒน์ครับ
ลั่นไปลั่นไปน้องลั่นไปค่อยๆลั่น
โอ้น้องใจแล้วเวทมาโอ้โหทิกนี้ครับ
เวทโอ้ ย
นี่ครับ
โอ้ยโอ้ยสิบห้าสี่สิบห้าสี่วินแรกไอ้เหี้ยวินแรก
โอ้หลับไหลครับเอ เคได้มาสุพัฒน์ เกมเปลี่ยนคุณผู้ชมฮะ เค โอ ดีจะแก้แผนยังไงครับต้องบอกว่าตามไม่ทันแต่ผู้เล่นทางฝั่งของ
ไอ้เหี้ย
เค โอ ดี ที่เหลือแค่
มาดิ
สิบคนเท่านั้นครับว้าว
โอ้โห
มาดิ
ผม
ไอ้เหี้ย
ผมไม่แปลกใจเลยพี่โกทำไมเขาต้องแบนไม้ก่อนนะครับ
ครับ
เออนี่ก็เพราะแบบนี้เลยครับเนี่ยมันเลยทำให้พอแบนไม้เนี่ยแล้วพอเวลาไม้มันหมดเนี่ยกลายเป็นเวลาปีศาจของ
อืม
เจ เค มันกลับขึ้นมาอีกครั้งแล้ว
โอ้ โหและ
ใจเย็นใจเย็นนิ่งๆ
เรียบร้อยเลยครับ
ชัยชนะใน win แรก
ก่อนทุกคนใจเย็น calm down calm down calm down
หรือว่าในราว แรกตกไปทางฝั่งขอ
ตื่นเต้นเกิน
ง
J A
เอ เค
ใจเย็นตื่นเต้นเกินอย่าตื่นเต้นเกินอย่าตื่นเต้นเกิน
มันแน่นอนจริงๆไม้มาหมดเวลาของไม้แล้วคือไม้มันออกมา
ยังเหลืออีก win นึงเหลือ win นึง เราต้องเอาแต้มให้ได้ก่อนหนึ่ง
แล้วมันลั่นเลยครับพี่โก
win อะเราต้องได้ให้อีกหนึ่ง
โอ้โห
win ให้ได้
ถูกต้องครับผู้ชมสวัสดี เจ็ดพันสามร้อยยี่สิบสาม คนดูอีกครั้งหนึ่งนะคุณผู้ชมฮะ
เอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้เอา
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับอีกครั้งนะครับผมบอกเลยว่าโคตรมันนะคุณผู้ชมตรงนี้ฮะโอ้โห
ให้ได้
อืม
และยังไงครับมาดูที่ เค โอ ดี จะแก้เกมเป็นไงครับตรงนี้ครับคุณผู้ชม
ครับ
และเหมือนจะมีการกดทางฝั่งของเอ่อโอเมก้าหรือเปล่าครับ เอดี
อ่า
ตรงนี้ฮะ อืมแต่ว่าอ๋อเมื่อกี้อาจจะเป็น
เอาให้ได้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 
feed บั๊กของวีที่แล้ว
อันนี้อันเก่าอันนี้อันเก่า
เอาให้ได้
อันเก่าอันเก่า
อันเก่า
เอาให้ได้
ขออภัยครับคุณผู้ชมฮะไหน
อืม
วาย โอซีครับโอ้โหเมื่อกี้
เอาให้ได้เอาให้ได้
อ่า
มาแล้วครับคุณผู้ชมฮะจะกด
ยินดีครับ
มาแล้วมาแล้
feed หรือว่าจะกด skill อะไรกันบ้างครับตรงนี้ฮะทางฝั่งของเค
ว มาแล้วโอ้
โอ ดีครับ
ครับ
มาดูครับว่าจะกดแก้เป็นทางฝั่งของภูเคิร์ดอีกครั้งไหมเลือกในจังหวะต้นเกมดีแล้วหรือยังครับคุณผู้ชมฮะและยังไงครับ
โอ้มาแล้ว มาแล้ว
อืม
คุณผู้ชมยังไงครับยังเข้าไม่ได้ครับตรงนี้ feed ยังคงยี่สิบเต็มทั้งสองฝั่งอยู่แล้ว
ได้ทำได้ทำได้ทำได้
feed แรกตกไปทางฝั่งของใครครับคุณผู้ชมฮะและเจเคเหมือนหลุดเข้ามาอีกทีแล้วมีการกดแล้วครับภูเคิร์ดครับคราวนี้เป็นทางฝั่งของเจเคที่โดนกดครับคุณผู้ชมเอ้ยขออภัยครับ
ทำได้ทำได้ เปลี่ยนแบนไม้กันแล้วแบนไม้กันแล้วแบนไม้กันแล้ว ไม่ได้เล่นกันอีกแล้วครับ ไม่ได้เล่นกันอีกแล้วฮะ
เค โอดีที่โดนกดคุณผู้ชมฮะและไงภูเคิร์ดตอนนี้ยังใช้ไม่ได้แล้วโซลิเปอร์กดมาแล้วและโดนลด damage อีก
เอ้ยเหมือนมีเหมือนเจ เค วางแผนมาไล่คนนี้ก่อนเลยนะ ใครครับเนี่ยเนิร์ดเนิร์ดมาไล่ฟินอะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผู้ชมหรือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมตอนนี้เอาไงดีครับจะเล่นแก้เกมไงโอเมก้า
อ๋อมาไล่ไม้ฮะมาไล่ไม้ก่อนนะเพราะดูเป็นไม้ฮะ
โอเมก้าเอ อี ดี ครับกดกันมาครับตรงนี้ครับต้อง reset เพื่อนให้ได้ใน
สิบเจ็ดสิบแปดเจเคโดนนำฮะ
phase แรกครับว่าวครับโอ้โห
โดนนำฮะ
อืม
เจ เค โดนนำแต่ก็ไปชุบได้ชุบได้อยู่ชุบได้ชุบได้
แล้วก็ตอนนี้ไม่มีไม้กันทั้งคู่นะครับผมคุณผู้ชม
ครับ
ชุบได้
มาก่อนเป็นศึกงานมีดกับงานสนับ
เพราะว่าหมัดยังต่อยอะสิบแปดสิบเก้า
เออ
เลย
สิบเก้าสิบเก้า
งานสนับแล้วครับตรงนี้ก็
งานนี้
trade กันไป
สิบแปดสิบ
โอ้โห
trade กันมาครับตรงนี้เจมส์
เก้าโอเคได้อยู่ได้
โอ้
บราวน์ครับ
อยู่
เรียบร้อยมด
trade ไปได้ครับ
ยี่สิบสิบเก้า
และยังไงครับเค
ห่างคนเดียว
โอ ดี ยัง feed นำเหมือนในตอนเกมเมื่อกี้เลยครับอาเธอร์
ห่างคนเดียว
trade กลับมาอีกหนึ่งเหมือนกันครับคุณผู้ชมฮะสามต่อสามครับตอนนี้ kill feed ยังคงเยอะทั้งคู่ครับ
รอไม้รอไม้มา รอไม้มา ยี่สิบสิบเก้ากลับมากลับมาเต็มกลับมาคนยืนครบ
อยู่ใน phase ของการที่เล่นด้วยการใช้เอ ดี หรือว่าโอเมก้า
ยืนครบ
เอ ดี ครับตรงเขาเรียกว่าลดเวลาในการชุบได้เร็วขึ้นครับว่าวฮะ
ยืนครบ สิบแปดยี่สิบ
และเจ เค เหมือนจะขึ้นนำมาแล้วหนึ่ง feed คุณผู้ชมฮะ
สิบแปดยี่สิบ สิบเก้ายี่สิบ
แล้วยังไงครับ ตรงนี้
โอ้โห
ไม้มายัง
จะปล่อยเซมาตรงนี้โอ้โหอะไรครับว่าวยังไม่เห็นมีอะไรเลยฮะตรงนี้แอนิเมชันครับผมแล้วภาพกลับมาแล้วครับโซลิเปอร์ยังคงติดอยู่ครับทางฝั่งของทาง
ไม้มายัง ยังดูไม่ออกฮะยังดูไม่ออกตอนนี้มันลุมแทงกันมั่วฮะ ไม้มายัง
เค โอ ดี คุณผู้ชมฮะลด damage ก็มีภูเคิร์ดหายไปแล้วแล้วไม้มาหรือยังครับมาแล้วฟินตรงนี้ครับต้องบอกว่าฟินจะได้ไหมแล้วฟินออกมาแล้วไม้มาก่อนแล้วเจเคขึ้นนำแล้วฟินตรงนี้ต้องรีบ trade คืนกลับมาเหมือนกันคุณผู้ชมฮะ
ไม้มาแล้วครับไม้มาแล้วไม้มาแล้วไม้มาแล้ว สิบห้าสิบแปดสิบสี่สิบแปด เซิร์ฟอุ้ยเซิร์ฟโดนตีเฮีย สิบสิบหกเก้าสิบหก
และยังไงครับเวทอยู่ตรงไหนครับเวทเหมือนไล่ลำอยู่กับฟินก็ยังไล่ลำอยู่ครับตรงนี้ฮะฟินครับขออภัยอ่านผิดอ่านชื่อผิดขออภัยนะคุณผู้ชมฮะ
เก้าสิบหกแปดสิบหก แปดจะหมดแล้วเจ็ด เจ็ด
ครับ
แล้วฟินมาตีตรงนี้มาแล้วโดน
แทงแทงแทง
trade ไหมเรียบร้
แทง
โอ้โห
อยครับดูฮะ
แปดหกหกสิบเจ็ด
โอ้
นี่ฮะ
หกสิบเจ็ด
อ้าวลาสกอร์
และสี่ตัวผู้เล่นครับทางฝั่งเค
ห้าสี่
โอ ดี มันไม่รอดแล้วครับว้าว
สี่สิบเจ็ด แล้วไปตามฝั่ง
ครับผม
ยังยังยังตื่นอยู่ยังตื่นกันอยู่
ยากแล้วฮะโอ้
เหลือเพียงห้าคนสุดท้ายครับแล้ว kill feed เจมันยี่สิบสี่
ยังยังไม่กล้าดีใจสอง
kill แล้วครับสำหรับของเจ
สองหนึ่ง
เค ครับโอ้โหแล้วเรียบร้อยยัดมาแบบนี้
หนึ่งไปเจไอ้แกคว้าใจแรกไป
โอ้โหสนามบินซ้ำแล้วตรงไปด้านของทีม
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เจ
มาดิ
เค
มาดิ
โอ้โห
มึงฝัดไป
แมตช์แรกครับผู้ชมฮะต้องบอกว่า
มึงฝัดไป
เจ เค ก้าวขาลงเรือไปก่อนวันนี้
ครับ
หนึ่งคะแนนครับคุณผู้ชมฮะแล้วมาดู เอ็ม วี พี ทั้งสองฝั่งครับทั้งฝั่งของ เค โอ ดี ครับเป็นทางฟินครับผมห้าคิว
เป็นนมสดว่ะ
สาม death ทางฝั่งของ
ชิโรมาโคเวสสุพัฒน์แฟรงค์ปาร์ค
เจ เค ครับนมสดคอลินเฟิร์สเจ็ดคิวหนึ่ง death ครับคุณผู้ชมฮะอุ้ย
อาเธอร์
นมสดนะ
แน่นอนจริงๆตายหนึ่ง
ชื่อที่สดนะว้าวได้ไหม
ครับสดสมชื่อเลยนมสด
อืมสดสดจีมณีจ๋าครับ
อืม สด สดแค่อย่าในในในเกมอย่างเดียวนะฮะ อย่าอย่าไปสดข้างนอกนะครับผม
หมายถึงอะไรครับว้าวอันนี้โอ้โห
เออ อ่า
ไอ้เหี้ย
พูดได้เลยฮะ
พูดไม่ได้ครับผมอย่าพูดดีกว่าตรงนี้
อืม นั่นไง แหมชื่อเขานมสดซะด้วยสิประเด็น อืม
ผมนี่
อันอื่นสดได้นะฮะอันอื่นอีกอันหนึ่งห้ามสดออกมานะฮะ
ใช่ครับผมใช่ครับต้องบอกว่า
อ่าภาษาเหนือนะภาษาเหนือนี่แปลว่าปริ้มนะถ้าสดเนี่ย
เปิดแต้มเลย
โอ้โห
อืม
ปิ้นเลยเหรอครับอันนี้
ถูกต้องครับ